PlaNeat Model จากบริษัท Southern Seafood Product จำกัด เป็นโมเดลส่งเสริมการแปรรูปอาหารทะเลท้องถิ่นไทยสู่ความยั่งยืน ภายใต้แนวคิดการพัฒนาแบบเศรษฐกิจองค์รวมหรือ BCG Model เพื่อนำทรัพยากรทางชีวภาพของท้องทะเลไทย มาสร้างมูลค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้ประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด โดยการนำปลาทะเลจากท้องทะเลไทย มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปแช่แข็ง และอาหารทานเล่นจากปลาทะเลแท้ๆ ภายใต้มาตรฐานการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล ส่งจำหน่ายยังต่างประเทศ อย่างเช่นประเทศ ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน ฮ่องกง อเมริกา สามารถสร้างรายได้ปีละกว่า 180 ล้านบาท กระจายรายได้ไปสู่ชุมชนมากกว่า 200 คน ในเขตพื้นที่ 10 ชุมชน รอบๆบริเวณโรงงานในเขตจังหวัดสงขลาครับ ผมใคร่ถือโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาให้กำลังใจและเป็นสักขีพยานให้กับPlaNeatในการประกวด Thailand Synergy ประจำปี 2567 ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ